เตรียม ปั้นหมัดกดทับ รับตึกสู้ Cheingkhao 11 เชิงผู้มากันผู้บอก หยอกงาม เชิงทาง ทางศัตรู งูไล่ตุ๊กแก แกตีชุด หยุดโยธา ภูผาสถาน หักคอยละวัน ด้านภูผา ศิลากระทบ